ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spider-Man Marvel 2 แล้วนะทุกคน ส่วนใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Spider-Man ด้วยนะครับ เอาแหละวันนี้ Spider-Man ก็จะมาทักทายทุกคนภายในเมืองว่าทุกคนเขามีความสุขไหมวันนี้
You know, that Jameson guy is a wacko.
ใน การเดินช้อปปิ้ง
He does make with you.
แล้วก็จะทำภารกิจประจำวันครับ Hello my friend
Hey!
Hello my friend เฮ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน Spider-Man my friend โทษทีนะเพื่อน Hello โอ้ Spider-Man นี่โอ้ฉันฝันไปหรือเนี่ย Spider-Man ตัวจริงๆด้วยว่ะ Spider-Man เป็นไงบ้าง โอ้ ว่าไงเพื่อนเฮ้ยไม่ได้การแล้ว มีพ่อค้าอาวุธข้างหน้าต้องไปจัดการ เอาแหละทุกคนถ้างั้นเราไปจัดการพวกอาชญากรรมภายในเมืองกันเลยทุกคน โอ้โห400 เมตรข้างหน้าเนี่ย มีอาชญากรรมภายในเมือง โอ้ฮัลโหล my friend พวกค้า อาวุธ
Is that a weapons deal going down?
หวังว่าพวกมันจะเห็นพวกเราเนี่ย ใจเย็นเพื่อน นี่มันเห็นเราแล้วเว้ย โอ้สไปเดอร์แมนมาช่วย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ทำไม
Hope I'm not intruding!
ไม่มา แบบนี้ทุกทีโอ้ มันไม่มีแต่พวก ค้าอาวุธนี่นะมันมีแต่ พวกนักล่าด้วยพวกนี้มันมาเสือกอะไรด้วยเว้ย หยุดนะไอ้พวกไวร้าย เสร็จท่านแน่วันนี้ ใช้ปืนมันไม่ดีนะเพื่อน ทิ้งไปซะอาวุธเนี่ย จัดการพวกมัน เรียบเลยโอเคสไปเดอร์แมนเพื่อน
Sweet. I gotta bounce, but I appreciate the assist.
ไม่ ขอบคุณนะที่มาช่วย
All right, but the next post-fight piece is on me.
เอาละ ไม่เป็นไรเพื่อน บ๊ายบาย ไม่ ไว้เจอกันใหม่ เอาล่ะทุกคน ภารกิจนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปเนี่ย เรามาจัดการกับพวกค้าอาวุธแล้วก็ พวกนักล่าเนี่ย หวังว่าทุกคนจะชอบเนี่ย แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้พี่สไปเดอร์แมนด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าทุกคน Hello Spider-Man